สวัสดีทุกผู้ชมครับ วันนี้มาอยู่ในเกมที่ผมโหลดมาเรียกว่า เก็บไว้เป็น สอง เดือนแล้วมั้งนะครับนะเป็นเกมยิงเอเลี่ยนครับดูตัวอย่างมานะ แต่ก็ไม่รู้ข้างในจะเป็นยังไงนะ ก็ เนี่ยเพิ่งมาเริ่มเล่นกันเลยนะยังไม่รู้ยังเล่นไม่เป็นเลยนะครับมา เรามาเริ่มเล่นพร้อมๆกันดีกว่าครับ New Game กันครับ New Game ครับมี Select Level ด้วยเหรอครับเดี๋ยว Select Level ได้ โอ้โหครับเลเวลเยอะมากเลยครับ มีอยู่หมดเก้าเลเวลนะแต่เรายังไม่ได้เริ่มสักเลเวลเลยนะครับ <laughs> อ่ะเรามา New Game ไปพร้อมๆกันครับ ไม่รู้เสียงจะเป็นยังไงบ้างนะ คลิปแรกช่างมัน เกิดอะไรขึ้น เรานอนอยู่ใช่ไหม
Fast! Fast! He's flatlining! We can't lose another one!
Fast fast นี่เลย เร็วๆใช่ไหม โอ้มี present ด้วย อ้าวตื่นแล้ว อ๋อ มีเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเป็นราว ตื่นดิลุกดิตื่นแล้วก็ลุกสิ อะไรวะ เรากดอะไรเปล่าอ๋อกด skip ได้อ่า skip แล้วกันนะอืมอะไรวะเนี่ย ตื่นแล้วจ้ะเอาครับจะเป็นยังไง นี่เราโดนเข็นนี่ เราโดนเข็นอยู่เรานอนอยู่บนเตียงครับเรานอนอยู่บนเตียง เข็นเราไปไหนนี่อ่ะ
Doc, I am detecting vital signs on subject thirty-four.
ด็อกเตอร์
I advise you take a look at this data.
อะไรวะไม่ทัน คุยกับด็อกเตอร์พยาบาลคุยกับด็อกเตอร์แน่นอน
If he truly is alive, this could mean the enhancements finally work.
ตายละแปล ไม่ถูกในงานนี้ อะไรวะเนี่ย รู้แต่ว่าเราเห็นแต่หลอดไฟตรงนี้
Administer four milligrams of thiopental and keep him under observation.
อืม
He...
เหมือนเราโดนทดลองอะไรหรือเปล่า เหมือนเราจะเป็นตัวทดลองอะไรหรือเปล่านะครับ ฮือ เกิดอะไรขึ้น
Containment breach. Containment breach. Soldier, wake up.
Wake up Wake up
Everyone in the facility is dead. You cannot let the extraterrestrial lifeforms into the outside world. This mission calls for utmost
Ugh, cut the gas already. Sounds like a job for the A R D.
A R D A R D Alien Re Mu อะไรไม่รู้ Division <laughs> เห็นไหมได้แค่นี้แหละ โอ้ เราต้องไปที่นี่ใช่ไหม นี่คือกลุ่มการเล่นนะครับ เอ่อ W A D S ใช่ไหมอ่ามี Q มี R คลิกซ้ายคลิกขวา Space Bar โอเคก็ น่าจะเป็นธรรมดาธรรมดานี่แหละนะโอเคไม่น่ามีอะไร อันนี้ Don't quit the game เกมมันจะ save auto จนกว่าไอคอนจะขึ้น โอเค Don't quit Don't ออกอย่าออกเกมจนกว่า จะขึ้น ปึ๊บเฮ้ย เฮ้ยใช้ได้ อันนี้ผมรู้สึกว่าผมจะตั้งกราฟิกเป็นแบบ low นะ low ที่สุดเลยนะครับ ดู setting นะครับ คือกราฟิกผม low ทุกอย่างเลยครับ ตอนนี้ low ทุกอย่างเลยนะครับนะ คือถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเล่นไม่ไหวนะครับ อุ้ย กระสุนมีหมดไหม น่าจะหมดได้นะ เอ้ไม่ได้ไม่ได้ ฉะนั้นเราเราต้องอย่ายิงมั่วอย่ายิงมั่ว
Hello, Subject thirty-four. You didn't let me introduce myself.
อ๋อ เราชื่อ subject สามสิบสี่นะ
I am Nevada Automated Security A I, here to guide you through the facility.
Huh? I thought I shut you down already.
ทำอะไรได้ไหม ไม่ได้
Ha ha ha. Note to self.
โอเค ไป
Side effects of the enhancement procedure include overconfidence and stupidity.
ฮึบ นี่ไง ให้โดดแน่นอน เพราะถ้าลงไปแล้วก็ร่วงไง
I oversee the facility's security.
ถูกไหม
I cannot be shut down.
อื ม
I am programmed to offer you my help whether you accept it or not.
เฮ้ย โอ้โห โดดไกลมากอ่ะ
You must be fun at parties.
อ่าฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล กดคลิกขวา reload ไหม อุ้ย คลิกขวาก็ยิงนี่หว่าชิบหายละ นึกว่ามันจะ reload ให้เราไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะอ๋อบนนู้นเหรอ เอ้าร่วง เรู้สึกว่าเมาส์จะยังไม่ sensitive เท่าไหร่ครับ ยากนิดหนึ่ง เอาวีดิ โอเค บนนู้นหรือเปล่า ฮึบ อ่า ถึงด้วย โอ้โห นี่แล้วเนี่ย shift slide ชวบนี่ shift slide ครับ นี่อะไร อะไรก็ไม่รู้ อะไรวะเนี่ย แบบนี้แน่นอนแน่นอน ไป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 นี่อะไรวะ อันนี้ประตูไปได้ไหม ไม่ได้ สไลด์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ มันนี่ใช่รูที่เรามาไหม ไม่ใช่มั้ง อ๋อ jump on to the wall walk run มี walk run ด้วย โอ้โห มีวิ่งบนกำแพงด้วยเหรอเนี่ย ไหนดูดิ เฮ้ย โอ๊ยเชอะอะไรอะไรวะ ร่วงลงมางั้นเหรอ วิ่งบนกำแพงได้ด้วยเหรอ วิ่งไปไหนอะ อ๋อ ข้างล่างเป็นน้ำ เข้าใจละ เราจะต้องวิ่งบนกำแพง โอ้โห วิ่งบนกำแพงได้ครับ เอ้า เดี๋ยวนะ อ๋อ เราต้องโดดไปทางนู้น โอเค โอเค เข้าใจละ เอาใหม่ ฮึบ เอ้ยลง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 เอ้ย รอดไว้รอดไว้โอ้ย พลังเหลือแปดสิบตอนนี้ครับ อ๋อ มีค่าพลังเหนื่อยด้วยเหรอ อืม โอเค เกาะแห่งนี้ รอดป้ายนะครับ ด่านแรกนี่น่าจะเป็นฝึกซ้อม ฝึกซ้อม นี่อะไรวะ เอ่อ and hold Q ต้อง hold ตัว Q คืออะไรวะ hold ตัว Q ตัว Q คืออะไร ให้กด Q ค้างไว้ กดแล้ว อ๋อ ยิงตรงนู้นเหรอ อ๋อ นี่ไงกด Q ค้างไว้ โอเค เดี๋ยวสำรวจก่อนนะ หมุนดูก่อนหมุนดูก่อนนะ ตอนนี้เพื่อนผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงเล็กๆน้อยๆเข้าในในคลิปนั้นจะว่ามีเสียงตามสายอยู่นะ เราก็บ่นเยอะเหลือเกิน อุ้ย อุ้ย มาเร็วแท้ อะไรวะ อ๋อถึงคือแล้วเหรอ อ๋อ ถ้ากด Q แล้วจะลงไปข้างล่างไหมอะลองไหมล่ะ <laughs> นี่ไงอ่ะโอเคเข้าใจละอ่ายิง ชวบอ่าโอเคเข้าใจละเข้าใจละ ข้างล่างเป็นน้ำใช่ไหม เราก็ต้อง walk run on อะไรวะ กด Q ก็กด Q ได้เลยไม่ใช่เหรอ โอ๊ย ยังไงวะไม่เข้าใจ เอ๊ะ เอ๊ะ can you can walk run เพราะว่ามันอ๋อ walk run ไม่ได้เพราะติดตัวนี้ก็ใช้ก็ใช้ Q ไป อะไรวะ งง เอ๊ะ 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 ยังไงวะ เอ๊ะ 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 ยังไงวะ เอ๊ะ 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 จะตายแล้ว จะตายละ จะตายละ เนี่ย อยากเล่นเกมยิงแต่ว่าต้องมาอันเนี้ยยากเกินงง Q แล้ว Q Q แล้วอย่างนี้ได้ไหม เออ Q แล้วก็กระโดดเข้ากำแพงไปเคาะกำแพงไป โอเค เข้าใจละ เหลือสามสิบหรือพลังชีวิตเรา แล้ววะ ยิงแม่งเลย
Do you even know how to use that thing?
อือหือ
Yeah, of course.
โฮไร โอ้โห อะไรวะ reload เดี๋ยวนะ ถ้าเราคลิกซ้าย ถ้าเราคลิกซ้ายรัวอะไร คลิกซ้ายจะรัวแบบนี้ อือหือ อือหือ โอ้โห มัน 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 มันบอกให้คลิกขวาค้างไว้ อย่างวะ เกิดอะไรขึ้นวะ ให้คลิกขวาค้างไว้เหรอ ปืดปืดปืดปึ้งปึ้ง กระสุนหมด reload โอ้ ทำไม โอ้โห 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 อือหือ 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 มันรัวได้อย่างนี้นี่เองครับ โอ้โห เข้าใจละ เข้าใจละ แล้วกระสุนเรามีจำกัดไหมเนี่ย รีไม่ได้แล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ โอ้ย ก็โอเคนะ โอเค เอา เอาแล้วเว้ย เป็น cutscene cutscene ครับ
What's with all the numbers?
This is the Alien Removal Division testing grounds for new recruits, the Bonewald, or for short, the Bonewald.
สถิติเลยเนี่ ย
It's a specially crafted trial for you to test your newly acquired combat abilities.
อะไรวะเนี่ย
I <sighs> ain't no new recruit. Let me through already.
อ่ะ
I cannot let you advance until you prove that you're capable.
ต้องตาม ไปไหม ต้องตามเนี่ย อ่ะยังไงต่อยังไงต่อ อ่ะตามใช่ไหม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราโดดข้ามเปล่าวะอ่ะข้ามทำไมวะ คือกล่องอะไรอ่ะ โอ้คนอื่นใช้เวลาน้อยมากแล้วใช้เวลาสองชั่วโมงเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคตามไป เฮ้ยมีเวลาข้างบนด้วยครับ ให้เวลา อะไรวะ ตามไป เฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เฮ้ย เอ้า เอ้ามาไงวะเนี่ย ต้องยิงไหมไม่ต้องก็ได้เปล่า อึ๊บเลย เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิ อะไรฟะ อ่ะโอเค ไปไหนต่อฟะ เราต้องยิงไหมอ๋อเราต้องยิงแปดตัวนี่หว่าต้องกลับไปยิงไหมเนี่ยกูนะ ยิงตัวนี้ก็ได้ เออได้แล้วหนึ่ง เออได้แล้วสอง เอ้า มัน double jump ได้นี่หว่าเข้าใจละ อ๋อมัน double jump ได้เข้าใจละ โอ้โหนี่ไงมัน double jump ได้
Oh yeah, <laughs> I could get used to this.
มันไปไหนแล้ววะไอ้ตัวนั้นน่ะ น่าจะเป็นคนที่ทำความเวลาดีสุดแน่เลยคนนั้นน่ะ เอาเวลาเราจะหมดแล้ว <laughs> จะตายแล้วตอนนี้เรากำลังจะแพ้อยู่ครับ อะไรวะเนี่ย อึ๊บเอาไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอ เอ้า ลงข้างล่างเปล่าโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ลงไม่ใช่ คืออะไรวะไปทางไหนฟะ ไปทางไหนนี่ งง โอ้ล่วง <laughs> เวลาจะหมดแล้ว เดี๋ยวนะไม่เข้าใจ ฮึบ ไปไหนอ๋อข้างบนหรือเปล่า อ๋อทางนี้หรือเปล่า เอ้า ก็ไปไม่ได้นี่หว่า อะไรวะ เอ้า ไปไหนอะ ให้ไปไหนวะเอานี่ไง ขึ้นข้างบนเหรอ เอื้อ โอ้ยยากแท้ อืม เอ้าก็ไม่ใช่นี่หว่า อืมไปทางไหนวะอืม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  เอ๊ะ อ๋อนี่ไง โอ้ ปาไปปาไปเท่าไหร่แล้วนี้เวลา งงครับงง คือไม่มีแผนที่ให้ดูไงงงครับ หกตัวแล้วหกตัวแล้วเหลือสองเหลือสองเหลือสองโว้ยจะล่วง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนเว้ย อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว อยู่ไหนวะ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย อยู่ไหนวะ โอ้โหนี่ขนาดกราฟิก low เนี่ยเรายังงงขนาดนี้เลยถ้าเป็นกราฟิกธรรมดาจะงงขนาดไหน ยิงมัน โอ้โหโอ้โห ปาไปสามแล้วจ้าตอนนี้ ไปไหนวะ ขึ้นบนเปล่า ขึ้นบนเปล่า ฮึบอ่ะมาทางนี้ละแล้วไงต่อ ไปทางไหนวะ ครบแล้วนะครบแปดตัวแล้วเนาะแล้วไปไหนต่อ ปึ๊บอ่ะ
You have completed the Bonewald. You are now able to proceed into the facility, but you should probably practice more. Ha ha.
ฮะ exit นี่ไงทางออก นี่ไง ของนี่เหรอ เอา ทางนี้ โอ้นี่ไง <laughs> ปลาปลาไปสามสามอยู่หน้าสอง เว้ยแล้วทำไงต่อให้ทำอะไรต่อ ทำอะไรต่อ ให้ทำอะไรต่อ หรือต้องให้ได้สองถึงจะผ่านอย่างนี้หรือเปล่า โอ้ แน่ๆเลยหรือเปล่า เนี่ยพอเริ่มตรงนี้ปุ๊บแล้วก็จะหมุนตัวสตาร์ทอะใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม นี่ไง เฮ้ย ขออีกทีขออีกที โอ้ยล่วง เราไปทางทางนี้ อืมไปไหนลูก อืม อ๋อไปทางนี้เหรอ เอ้าเหรอ อ๋อไปทางนี้เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคตามไป ฮึบเอาละไปไหนแล้ววะ เอาละงงยากตรงเนี้ยไปไหนแล้วเนี่ย ฮึบ อืม เฮ้ยล่วง ไปไหนต่อวะ ไปไหนต่อวะทางนี้เหรอ นี่ไง ฮึบ อืม ฮึบฮึบ โดนด้วยเหรอเมื่อกี้นี่เหมือนจะไม่โดน อ่ะเหลือนี่ตัวหนึ่งเหรออ้าวโดนแล้วเนี่ย มีมะละกอจ้ามีมะละกออีกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นบนไม่ใช่เหรอ หรือออกนี้ก็ได้วะ กระสุน exit exit
Ha ha ha. How are you this bad? Are you playing with a controller?
หัวเราะอะไรวะ หัวเราะอะไรวะ นี่ไงโหได้หนึ่งจุดสามแปดแล้ว นี่ไงนี่ไงหนึ่งจุดสามแปดแล้วจ้ะ แล้วไงต่อปะ แล้วไปต่อปะ เดี๋ยว แล้วไม่ทำอะไรต่อ หึ
I think I'm gonna call it quits for now.
ไม่ทำอะไรต่อปะ ฮัลโหล
Maybe not.
ฮัลโหล แล้วไม่ทำอะไรต่อปะ หรือต้องให้ได้ยี่สิบแปดวิฮะ อย่างวะงง ไม่ทำอะไรต่อปะ
I think I'm gonna call it quits for now.
นี่คือทางที่เรามา เอ๊ะ <laughs> อันนี้ให้ทำอะไรต่อ หืมหืม อืมหรือต้องให้ได้หนึ่งจุดศูนย์แปด exit exit ตรงนี้ นี่ทางออก ออกไม่ได้ อีหยังวะงง อ่ะโอเคท่านผู้ชมครับงง เดี๋ยวไปหาทางก่อนมันคืออะไรนะครับ นี่ว่าคือมึนๆงงๆนะจะเล่นเล่นยิงเอเลี่ยนซะหน่อยนะต้องมาฝึกพอฝึกเสร็จแล้วก็ไม่ผ่านอย่างเงี้ยติดตรงเนี้ยอะไรสักอย่างแหละสงสัยต้องให้ได้ให้ได้น้อยกว่าไอ้ตัวสีฟ้านี่แน่ๆเลยต้องชนะตัวนี้แน่ๆเลยน่าจะยากแหละเดี๋ยวเอาไว้ คลิปหน้าแล้วค่อยต่อกันแล้วกันจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะโอเคส่วนคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับมาทดลองดูว่าจะเป็นยังไงเอามีเสียงรถมาขายของอีก <laughs> เรียวเรียวจริงๆครับเรียว อ๋อยังไปไปยังไม่จะยัง มาจอดอยู่หน้าบ้านอีก อ่าโอเคไม่รอกันไปแล้วกันเดี๋ยวเราจบคลิปตรงนี้แล้วกันนะครับโอเคก็ขอบคุณที่เข้ารับชมครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับเกมนี้เดี๋ยวจะไปลองชนะไอ้เจ้าตัวสีฟ้านี่ได้ก่อนนะครับเนาะ โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ